สี่จุดห้า การเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนเชรคของราชันเทพตอนที่สิบหก ปลุกพลังกลายพันธุ์ และในตอนนี้อี้เฉินเดินตามเหลยเซียงหัวหน้าแผนกปลุกพลังไปยังที่แห่งหนึ่งที่นี่คือยอดเขาอี้เฉินไม่รู้ว่าเขามาถึงที่นี่ได้ยังไงเขารู้สึกได้เพียงว่าเบื้องหน้าเขามีดอกไม้วางอยู่ตรงหน้าและพริบตาเดียวเขาและครูของเขาก็มาถึงยอดเขาแล้ว มองไปรอบๆมีเพียงภูเขาล้อมรอบสุดลูกหลูลูกตาเห็นได้ชัดว่าที่นี่ไม่ใช่เมืองเชรคเหลยเซียงพาเขาไปยังสถานที่ที่ค่อนข้างโล่งและราบเรียบลมพัดมาเสื้อผ้าของพวกเขาปลิวไสวมานี่นั่งลงเหลยเซียงนำเขามาและนั่งไขว่ห้างเขาโบกมือให้อี้เฉินนั่งลงตรงหน้าเขาอี้เฉินมองไปรอบๆด้วยอาการสงสัยครูที่นี่ที่ไหน เหลยเซียงกล่าวว่าคุณไม่ต้องสนใจหรอกว่าที่นี่คือที่ไหนคุณรู้หรือไม่ว่าการปลุกพลังคืออะไรอี้เฉินคิดสักครู่หนึ่งแล้วตอบว่าการปลุกพลังน่าจะเป็นการกระตุ้นกำลังจากภายในและดึงพลังนั้นออกมาใช้ เหลยเซียงพยักหน้าและกล่าวว่าคุณเข้าใจถูกต้องเพียงส่วนเดียวการปลุกพลังยังเป็นกระบวนการของการรวมพลังศักยภาพของคุณเข้ากับตัวคุณเองเพื่อให้ร่างกายของคุณปะทุพลังได้การปลุกพลังมักเกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นเมื่อพลังในตัวตื่นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างโดยรวมในตัวคุณจะเพิ่มไปอีกระดับหนึ่ง ดังนั้นแผนกปลุกพลังของเราจึงแตกต่างกับแผนกอื่นและความก้าวหน้าของเรามันเกิดขึ้นทันที ดังนั้นเราจึงต้องมีวิธีการกระตุ้นที่แข็งแกร่งมีเพียงการกระตุ้นที่แข็งแกร่งเท่านั้นเลือดเราถึงจะปะทุพลังออกมาได้อย่างสมบูรณ์และศักยภาพจะเพิ่มขึ้นและอาจจะกลายพันธุ์ในการปะทุพลัง การกระตุ้นที่แข็งแกร่งการกลายพันธุ์จากการปะทุตอนนี้อี้เฉินเริ่มมีความสงสัยเกิดขึ้นในใจเหลยเซียงกล่าวต่อว่าสายเลือดของคุณเต็มไปด้วยพลังแห่งการทำลายล้างและมันเกิดขึ้นจากการกลายพันธุ์แต่การกลายพันธุ์นั้นมันยังไม่สมบูรณ์หากคุณต้องการปลุกพลังมันคุณต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่มากเกินไปอาจส่งผลกระทบต่อความแข็งแกร่งของคุณจากผลสะท้อนกลับเป็นอันตรายอย่างมาก แต่ถ้าคุณสามารถใช้พลังทำลายล้างจากการปะทุได้ดีมันจะเป็นทางลัดที่ทำให้คุณเจาะทะลวงไปได้รวดเร็วดังนั้นสายเลือดของคุณคือหลักฐานแต่มันก็ยากมากที่จะพัฒนา สิ่งที่พ่อของคุณสอนน่าจะเป็นทักษะกำลังภายในเสวียนเทียนของถังซานวิชากำลังภายในเสวียนเทียนเป็นวิชาที่สงบเยือกเย็นเกือบจะเหมาะกับมนุษย์ทั้งหมดแต่ไม่เหมาะกับคุณ เพราะพลังทำลายล้างของคุณนั้นตรงข้ามกับวิชากำลังภายในเสวียนเทียน ดังนั้นพ่อคุณจึงพาคุณมาที่เชรคหากคุณใช้วิธีฝึกฝนแบบปัจจุบันโจเหวยชิงจะเป็นครูที่เหมาะสมกับคุณที่สุดเขาใช้การปะทุพลังเป็นสื่อนำควบคู่ไปกับความสามารถของคุณสมบัติอื่นๆเข้าช่วยก็เพียงพอที่จะควบคุมปัญหาของสายเลือดคุณได้ อย่างไรก็ตามฉันมีความคิดที่ต่างออกไปสายเลือดของคุณไม่ใช่หนึ่งเดียวในจักรวาลแต่ก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนและสายเลือดนี้จะต้องมีพลังที่ทรงพลังและลึกลับซ่อนอยู่ ดังนั้นจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะกระตุ้นพลังนี้อย่างเต็มที่ และเพิ่มพลังทำลายล้างให้ถึงขีดสุดแต่การทำแบบนี้ต้องใช้พลังอื่นกระตุ้นเพื่อให้พลังของคุณตื่นและกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่อง ด้วยสาเหตุนี้จึงไม่มีใครเหมาะสมจะเป็นครูของคุณมากกว่าฉันฉันจึงได้เลือกคุณบอกคุณตามตรง พวกเราสี่คนเดิมพันกันว่าภายในหนึ่งปีนักเรียนสี่คนของเราจะต้องมาประลองกันในการประเมินของโรงเรียนแพ้หรือชนะมีความสำคัญมาก ดังนั้นเราเสียเวลาไม่ได้ตั้งแต่บัดนี้ไปฉันจะเริ่มสอนคุณ อย่างไรก็ตามคุณอยู่ในมือฉันแล้วมันสายเกินไปแล้วที่จะเสียใจในตอนนี้ มุมปากของอี้เฉินกระตุกตอนนี้เขารู้สึกว่ามีลางสังหรณ์ที่ไม่ดี รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเหลยเซียงคุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงพาคุณมาที่นี่อี้เฉินตะลึงทำไมหรือครูเหลยเซียงยิ้มและพูดอย่างใจเย็นเพราะไม่ว่าคุณจะร้องเสียงดังแค่ไหน ก็จะไม่มีใครได้ยินคุณและมาช่วยคุณได้ อี้เฉินสะดุ้งทันทีเหลยเซียงจ้องมองที่เขาด้วยดวงตาที่แผดเผาและพูดว่าสิ่งแรกที่เราจะทำคือการล้างทักษะกำลังภายในเสวียนเทียนของคุณแหวนวิญญาณหรืออะไรสักอย่างนี้ก็ไม่เหมาะกับคุณเลยการตื่นและกลายพันธุ์นี้คือหลักฐานแผนกการปลุกพลังของเราไม่ได้นะอาจารย์คุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เมิ่งปิ้นไปมองครูที่แข็งแกร่งของเขาจนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาถูกเลือกมาได้ยังไงอย่างไรก็ตามครูคนนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรอีกแต่ดูจากรูปร่างที่แข็งแกร่งนี้เป็นเรื่องง่ายที่จะทำให้คนรู้สึกปลอดภัยเออ ว่าแต่คุณชื่ออะไร โจเหวยชิงซึ่งกำลังเดินอยู่ข้างหน้าก็หันกลับมาถาม อาจารย์โจฉันชื่อเมิ่งปิ้นไปจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉัน เมิ่งปิ้นไปกล่าวอย่างเร่งรีบ โจเหวยชิงโบกมือและกล่าวว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ไม่สำคัญไม่จำเป็นต้องบอกเราไม่ต้องการศิลปะการต่อสู้เพื่อเรียนรู้ในสายเลือดนี้สายเลือดของคุณยังดีแต่ต้องได้รับการเสริมกำลังฉันจะช่วยคุณสร้างมันขึ้นมา ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ที่เป็นผู้บุกเบิกของแผนกกลศาสตร์ของเราไม่ต้องกังวลครูจะให้พลังอันยิ่งใหญ่แก่คุณ สร้างขึ้นใหม่สร้างขึ้นใหม่หมายความว่าอย่างไรเมิ่งปิ้นไปมองครูที่อยู่ข้างหน้าเขาอย่างเฉยชาและคิดอะไรบางอย่างเขารู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ค่อยน่าไว้ใจ โจเหวยชิงยิ้มและกล่าวว่ามันก็หมายความตามนั้นโรงเรียนเชรคเป็นสถานที่ที่ดีเยี่ยมจริงๆไปกันเถอะขณะที่เขาพูดเขาโบกมือใหญ่ๆของเขาเมิ่งปิ้นไปรู้สึกเพียงว่ารอบๆตัวของเขามีแสงเจิดจ้าและทันใดนั้นก็เหมือนบิดเบี้ยวและเมื่อภาพกลับมาชัดเจนอีกครั้งเมิ่งปิ้นไปก็ตระหนักได้ว่าเขาได้มาอยู่สถานที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่พิเศษมากๆอากาศรอบๆเหมือนของเหลวเหนียวหนืดมีพลังงานที่เข้มข้นมากๆอยู่รอบๆทำให้เขารู้สึกมีพัฒนาการเล็กน้อยข้างหน้าเขาเต็มไปด้วยสีสันดูเหมือนว่าจะเป็นพืชนับไม่ถ้วน เขารู้สึกเหมือนมึนเมาและเหมือนอยู่ในอาการโคม่า ในขณะนี้มือใหญ่ๆคู่หนึ่งวางลงบนไหล่ของเขาเมิ่งปิ้นไปรู้สึกเพียงว่าจู่ๆร่างกายของเขาก็เบาลงและเขาก็ส่างเมาในคราวเดียวเขากระตาและส่ายหัว จากนั้นเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่เหมือนป่าแต่เขาไม่รู้จักพืชที่อยู่รอบๆเลยต้นไม้เหล่านี้บางชนิดก็สูงบางชนิดก็อ้วนบางชนิดก็ผมเพรียวแต่แทบทุกต้นจะเปล่งแสงจัตุรัสปล่อยความผันผวนของพลังงานที่แข็งแกร่งสถานที่นี้คืออะไรกัน ที่นี่มีสิ่งดีๆมากมาย ในโลกเก่าของเราไม่มีสิ่งดีๆเหล่านี้ไม่แปลกใจเลยที่แผ่นดินนี้จะมีผู้มีพรสวรรค์มากมายโจวเหวยชิงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ครูโจที่นี่ที่ไหนเมิ่งปิ้นไปถาม ในบรรดาเด็กนักเรียนเขาเป็นคนที่มีบุคลิกนิ่งสงบมิฉะนั้นเขาจะไม่มีเสถียรภาพในการประเมินรอบที่สองเขาเป็นคนที่เก่งในการสังเกตและมีความคิดที่โตเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่ยังเป็นเด็กโจเหวยชิงกล่าวว่าสถานที่นี้ดูเหมือนจะถูกเรียกว่าทาราสองขั้วเป็นสถานที่ลึกลับของโรงเรียนเชรคและสำนักถัง ไม่ง่ายเลยสำหรับคนอื่นที่จะได้มาที่นี่ถือว่าเราได้รับการอนุมัติเป็นพิเศษ ต่อไปฉันจะช่วยคุณปรับปรุงและปรับร่างกายของคุณฉันสัมผัสได้ถึงพรสวรรค์ศิลปะการต่อสู้หรืออะไรบางอย่างของคุณมันมีขีดจำกัดฉันจะเอามันออกเพื่อคุณแล้วฝึกฝนตามเส้นทางของฉัน ศิลปะการต่อสู้จำกัดคือเมิ่งปิ้นไปชาไปชั่วขณะแต่อดีตครูของเขาเคยบอกว่าอนาคตของเขาไร้ขีดจำกัดก่อนที่เขาจะพูดอะไรโจเหวยชิงตบไปที่ไหล่ของเขาทันใดนั้นเมิ่งปิ้นไปรู้สึกว่าร่างกายของเขาสั่นสะเทือนอย่างแรงราวกับมีบางอย่างแตกสลายในร่างกายของเขาหลังจากนั้นความเจ็บปวดก็กระจายไปทั่วร่างกายอา เสียงร้องของเขาดังก้องไปทั่วทาราสองขั้วอย่างไรก็ตามไม่มีใครได้ยินมันเลย โจเหวยชิงมองไปที่เมิ่งปิ้นไปและโบกมือของเขาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นลูกศิษย์ของข้าข้าจะฝึกฝนเจ้าให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สี่จุดห้า การเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนเชรคของราชันเทพตอนที่สิบเจ็ดความขี้เกียจห้าระดับขั้น อาณาจักรพระเจ้า คณะกรรมการอาณาจักรพระเจ้า ฮัววิวีเฮายืนอยู่ด้านหน้าของศูนย์กลางหลักของอาณาจักรพระเจ้าเบื้องหน้าเขามีการฉายภาพของดาวเคราะห์ที่อาณาจักรพระเจ้าควบคุมอยู่ทั้งหมด มุมปากของเขากระตุกเล็กน้อยเพราะภาพใหญ่ที่สุดที่ฉายอยู่เบื้องหน้าเขามันส่งมาจากทวีปโต้หลัวณโรงเรียนเชรค เขารู้สึกเสมอว่าการฝึกฝนจนถึงระดับราชันเทพได้นั้นนอกจากความโชคดีแล้วต้องมีหลักฐานที่ดีและจิตใจที่มั่นคง อย่างไรก็ตามเมื่อเขาได้เห็นแนวทางของอาจารย์ทั้งสี่กลุ่มใหม่ที่โรงเรียนเชรคเขารู้สึกโชคดีที่ลูกสาวของเขาได้กลุ่มที่ดูปกติที่สุดส่วนกลุ่มอื่นเขากำลังทำอะไรกัน เขาจะให้อี้จื่นเฉินและหลิงจือเฉินเห็นว่าลูกชายเขาได้รับการฝึกสอนอย่างไรไม่ได้มิฉะนั้น พวกเขาคงเร่งรีบไปที่ทวีปโต้หลัวทันทีเพื่อหยุดยั้งถึงแม้ว่าพวกเขาจะสู้เหล่าราชันเทพไม่ได้แต่เขาก็คงสู้ตายอย่างแน่นอน เห็นทีว่าต้องเปลี่ยนชื่อจากภารกิจเช็คศักดิ์สิทธิ์เป็นชื่อภารกิจเช็คศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่น่าไว้ใจหรือไม่หากผลงานครั้งนี้ไม่เป็นที่น่าพอใจ คราวหน้าคงต้องให้ราชันเทพคนอื่นไปลองดูบ้างดีไหม แต่ราชันเทพคนอื่นๆก็กำลังเตรียมความพร้อมถ้าฉันให้ลงไปตอนนี้ก็คงไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ เด็กๆคุณต้องอดทนต่อความยากลำบากเท่านั้นตอนนี้ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้นอกจากตัวคุณเอง ทวีปโต้หลัง ตื่นแล้ว หลิงอวีโม่เหยียดร่างของเขาเขารู้สึกสบายตัวอย่างสุดจะบรรยายได้แสงแดดอ่อนๆที่ส่องจากหน้าต่างเข้ามาถึงเตียงมันทำให้รู้สึกถึงความอบอุ่นและสดชื่นเป็นอย่างมาก สบายมาก นี่มันเวลาใดแล้วหลิงอวีโม่กำลังจะลุกจากเตียง ทันใดนั้นจางกงเว่ยก็ถือถาดเดินเข้ามา ในถาดมีเมลอนและผลไม้หลากหลายชนิดมีกลิ่นหอมคละคลุ้งไปทั่ว ทำให้นิ้วของหลิงอวีโม่ขยับทันที ครูหลิงอวีโม่ยิ้มทักทายและเขาเกือบจะลุกขึ้นแต่จางกงเว่ยก็ยกมือหยุดเขาเอาไว้ คนขี้เกียจก็ต้องทำเหมือนคนขี้เกียจเพราะฉะนั้นเรามานั่งกินบนเตียงกันเถอะ ตอนที่ฉันยังเด็ก สิ่งที่มีความสุขที่สุดก็คือการกินบนเตียงนี่แหละ และฉันก็ถูกดุอยู่เสมอเอาล่ะครูจะไม่ถามอะไรเธอแล้วคุณคงอยากจะกินแล้วใช่ไหมล่ะ แผนกแสงศักดิ์สิทธิ์ของเราไม่มีอะไรจะให้คุณนอกจากการสนองความปรารถนาของคุณ ดวงตาของหลิงอวีโม่เป็นประกายเขาหยิบผลไม้ในถาดขึ้นมากินโดยไม่พูดอะไรมันอร่อยมากเมื่อผลไม้หวานๆลงท้องเขาเข้าไปความหิวโหยก็หายไปทันที ไม่นานผลไม้ในถาดก็หมดลงหลิงอวีโม่ก็อิ่มแล้วเช่นกัน จางกงเว่ยรับถาดเปล่าที่หลิงอวีโม่และลุกขึ้นเดินจากไปหลิงอวีโม่รีบถามครู แล้วฉันต้องทำอะไรต่อจางกงเว่ยยิ้มและพูดว่าไปนอนเถอะพักผ่อนให้มากพูดจบเขาก็เดินออกไปหลิงอวีโม่กระพริบตาตอนแรกเขาคิดว่าที่อาจารย์บอกว่าขี้เกียจไม่ใช่ปัญหาเขาคิดว่าอาจารย์พูดหลอกๆเพื่อให้เขาเข้าร่วมแผนกแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องจริง นอนบนเตียงนี่มันสบายจริงๆความรู้สึกแบบนี้มันดีจริงๆแล้วเขาก็เริ่มง่วงไม่นานก็เผลอหลับไปอีกครั้งจางกงเว่ยมองเขาอยู่อีกด้านก็อดยิ้มไม่ได้เจ้าเด็กนี่หลับได้หลับดีจริงๆไม่ผิดอบ่างที่เขาพูดจริงๆแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร เมื่อหลิงอวีโม่ตื่นขึ้นมาอีกครั้งจางกงเว่ยก็นำอาหารมาให้เขาอีกครั้งแต่ครั้งนี้หลิงอวีโม่ไม่ได้นอนอีกหลังจากกินข้าวเสร็จเขาก็ลุกขึ้นออกจากเตียง อาจารย์ครับผมขอออกไปข้างนอกได้ไหมเขาถามด้วยความไม่แน่ใจ ออกไปทำอะไรคุณไม่ขี้เกียจที่จะออกไปหรือจางกงเว่ยถามด้วยรอยยิ้ม ถ้านอนตลอดมันก็น่าเบื่อเกินไปหรือครูมีอะไรจะสอนฉันหรือไม่หรือมีอะไรจะทดสอบฉันหลิงอวีโม่ถามด้วยความไม่มั่นใจ จางกงเว่ยพูดแล้วคุณอยากเรียนอะไรล่ะหลิงอวีโม่ไม่ลังเลที่จะบอกตามตรงถ้ามันไม่เหนื่อยอะไรฉันก็ทำได้แต่ฉันค่อนข้างโง่ และก็เรียนรู้ได้ช้า ครูฉันไม่ได้มีความสามารถแล้วเมื่อไรฉันจะได้กลับบ้านฉันไม่อยากทำให้คุณเสียเวลาคุณไล่ฉันออกเมื่อไรก็ได้ จางกงเว่ยยิ้มและพูดว่าคุณอยู่นี่ในฐานะนักเรียนและฉันเองก็เป็นครู แต่เราอยู่กันเหมือนเพื่อน แบบนี้มันก็ไม่ได้แย่เลยแล้วทำไมฉันต้องไล่คุณออกล่ะไม่ต้องกังวลไปหรอกมาเถอะนั่งลงจางกงเว่ยพูดพลางชี้ไปที่เก้าอี้ข้างๆเขา หลังจากหลิงอวีโม่ได้ฟังคำพูดนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกดีกับครูของเขาแล้วหลิงอวีโม่ก็เดินไปนั่งเก้าอี้ข้างๆจางกงเว่ยยิ้มและพูดว่าอวีเจ้ารู้ไหมในโลกนี้ความขี้เกียจมันยังแบ่งเป็นระดับขั้นได้อีกด้วย เมื่อได้ยินดังนี้ดวงตาของหลิงอวีโม่ก็ส่องประกายขึ้นมาทันทีระดับขั้นของความขี้เกียจจางกงเว่ยกล่าวว่าความขี้เกียจแบ่งออกเป็นห้าระดับต่ำไปสูงคือหนอนขี้เกียจผีขี้เกียจคนขี้เกียจราชาขี้เกียจพระเจ้าขี้เกียจหลิงอวีโม่ถามกลับแล้วข้าถือว่าอยู่ในระดับใดจางกงเว่ยเหลือบมองเขาแล้วพูดว่าหนอน คุณยังไม่ถึงขอบเขตของคนขี้เกียจเพราะคุณขี้เกียจแค่นิดหน่อยเอง ครูฉันไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ฉันว่าฉันค่อนข้างขี้เกียจนะหลิงอวีโม่กล่าว จางกงเว่ยยิ้มและพูดว่าขี้เกียจแต่ขี้เกียจไม่เหมือนกันหากคุณต้องการเข้าถึงสภาวะคนขี้เกียจอย่างน้อยคุณต้องชินกับมันคุณอยู่กับหัวใจของคุณเองคุณขี้เกียจเกินไปแต่มันมีเสถียรภาพหรือไม่หลิงอวีโม่ตะลึงอืมใช่มันค่อนข้างมีเสถียรภาพครอบครัวของฉันค่อนข้างรวยอย่างไรก็ตามฉันสามารถใช้ชีวิตอย่างมั่นคงได้แม้ว่าฉันจะอยู่เฉยๆก็ตาม จางกงเว่ยเอามือจับหัวของเขาและพูดว่าไม่คุณยังไม่มีเสถียรภาพหากคุณมีเสถียรภาพจริงๆคุณจะไม่ถูกส่งมาเรียนที่โรงเรียนเชรคยังมีคนที่สามารถบังคับให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่ต้องการทำดังนั้นคุณไม่ใช่คนขี้เกียจเพราะคนขี้เกียจที่แท้จริงคือความเป็นอิสระปราศจากความกังวลตัวอย่างเช่นถ้าผู้เฒ่าในตระกูลของคุณจะเกษียณเขาก็อาจจะกลายเป็นคนขี้เกียจได้หลิงอวีโม่เกาหัวและพูดว่าครูดูเหมือนว่าฉันจะเริ่มเข้าใจนิดหน่อยแล้วละแล้วผีขี้เกียจล่ะจางกงเว่ยกล่าวคนขี้เกียจนั้นมีระดับสูงกว่าผีขี้เกียจหนึ่งระดับพวกเขาอยู่อย่างมนุษย์และตายเป็นผีถ้าคุณขี้เกียจพอที่จะกลัวความตายแสดงว่าคุณเป็นคนขี้เกียจ และความขี้เกียจที่สิ้นหวังไม่มีความปรารถนาใดๆไม่มีความสนใจในทุกสิ่งอยู่ไปเรื่อยๆและในที่สุดก็ตายโดยไม่กระทบต่อผู้อื่นนี่คือผีขี้เกียจ กล่าวโดยในแล้วคนขี้เกียจจะยังมีความเป็นไปได้ที่จะก้าวต่อไปและเลื่อนระดับความขี้เกียจระดับต่อไปในขณะที่ผีขี้เกียจคือทางตันพัฒนาต่อไปไม่ได้แล้วคุณกลัวความตายไหมทั้งสามระดับนั้นเข้าถึงได้ยากจริงๆแต่ถ้าทำได้จนไปถึงระดับที่สามถึงจะสามารถเข้าถึงระดับความขี้เกียจที่แท้จริงได้หลิงอวีโม่พูดด้วยความตื่นเต้นครู ฉันจะเป็นคนขี้เกียจได้อย่างไร